ปูนี่
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลัง
โอ้ยอย่าถ่ายกู
รอรถกันอยู่นะคะ
หนาแบบตายวะ
อันนี้เราตื่นเช้ามากเรื่องเจ็ดโมง
หน้ามึงอะ
หน้าตึงหน้าบวมสิวก็ขึ้นด้วยวันนี้ คือมีบ้าเหรอ สำหรับวันนี้นะคะ เรามีภารกิจก็คือ เราไปทำอะไรนะ ไปก่นอีปูนะคะ พิกัดคือบ้านประทาย บ้านประทายบ้านเพื่อนเราเองค่ะเพื่อนที่แก
ไม่ใช่บ้านบัตรท้ายบ้านมาอีกรุ่นค่ะ
บ้านดอยอีลุ่มนะคะอำเภอประทาย เออ เราจะ รอรถกันต่อไปนะคะ เมื่อวานนี้ไปรอรถตกรถนะคะ โอเค
บ้าเลยเนี่ย
Two hours later.
ตอนนี้นะคะ แค่กำลังกินอยู่นะ กินรอถ่าถ่ารถนะคะถ่ารถ
อย่าถ่ายกู หมันได้ไหม
รอรถต่อไปจ้า
มันเสาร์นะเขาสิบวม
เพราะอะไรอ่ะ
มันตึง
ตึง เออถามแค่หน่อยนะคะ เมื่อเช้าได้อาบน้ำไหมคะ
ได้ค่ะหลังจากนั้น
รัตนา วิ่งสาดน้ำเฉยๆนะคะ
อาบอาบหน้า นี่เลย นี่ระวังไม้
ถ่ายหน้าด้วยถ่ายหน้าน้อง
อะใหญ่ไหม อะใหญ่ไหม
ใหญ่ครับใหญ่ครับซูมซูมซูม ดีใจจังเลย เดี๋ยวมานี่ ดีใจจังเลยค่ะได้ทำความดีมีความสุขมากเลยค่ะ
สิวเม็ดเป้งเลยมึง อ้าวมองตามหมดยางเหรอ
กว่าจะได้ขึ้นนะคะรอนะไปชั่วโมงเลย เออนั่งหลังนะ ได้แล้วเราก็ได้ขึ้นรถแล้วค่ะทุกคน โคตรดีใจรอไปชั่วโมงเลยค่ะชั่วโมง สองชั่วโมงเหรอเกือบสองชั่วโมงเกือบสองชั่วโมงอะค่ะ คนไม่ค่อยมีเท่าไหร่ หลังจากนี้บรรยากาศการขึ้นรถก็จะเป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงคะ รีวิวหน่อยค่ะ การขึ้นรถแรงปูค่ะ
หน้ามาก่อน
หลังจากนี้เราก็จะนอน
นอนยาว
นอนยาวๆนะคะ ประมาณ สองชั่วโมงนะคะตอนต่อแบบ หลับยาว
ๆแม่ พอเห็นรถน้ำอย่างนี้เอากระเป๋าเกียร์ วิ่งขึ้นรถอย่างเดียว
เปล่าค่ะร้อน โอเค และแล้วก็ถึงหมู่บ้านบ้านดอนอินลุ่ม สักทีนะคะทุกคน
ลมก็แรง ตัวใหญ่มาก สวยจ้า ถึงแล้ว เธอดูสภาพของ ดูสภาพของกู แค่ไหนหันหน้ามาดิ แค่ไหนหันหน้ามาดิ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังขับรถเข้าไปยังพื้นที่หา ปูนะคะ <laughs> รู้สึกว่าจะไทย เออเออเออเอา
ไปค่ะเรียนกันค่ะ เรามาพบกับ เสียง ก่อนค่ะ เย้ถึงแล้ว อ่ะ อุปกรณ์มอมแมมมอมแมมมานี่ลูกมา
ไอ้ก็ฮู้ว่าอีมันจน อีฮักแท้เด้อน้องหน้ามน บ่ต้องย้านว่าจะเสียใจ
ไปไปหาครู ไปหาครูกันค่ะ <laughs> วันนี้เราจะมาสอนภาษาอีสาน คนโคราชไทยดึง <laughs> ไหนเริ่มตรงไหนคะ อ่ะอ่ะ
ก็ให้เจ้าได้ อ้ายมีแต่เจ้านั้นบอกมาว่าต้องการอิหยัง
<laughs> นำทีมโดยแคตตี้ วิธีการหาเราหายังไงคะ อะไรพูดดังๆ เปิดเฟียงนะคะ เฟียงแปลว่าอะไรคะ เฟียงแปลว่าฟังค่ะเรามีผู้แปลภาษาอีกคนหนึ่ง ผู้แปลภาษาโดยน้องแป้งนะคะ หาเจอง่ายบ่วันนี้ อ่าสำหรับภารกิจของเราวันนี้นะคะ คือ ก่นอีปู ก่นอีปูแปลว่าอะไรคะน้องแป้ง แปลว่าอะไร
คำผมผมอาจจะบอเสียบ แต่ว่ามาเคียบมันคือหน่วยหน้า
อ้าว เราเจอถ้ำแล้ว
ผมนี่บ่มีดอกซุปเปอร์คาร์เพราะผมนั้นมีแต่ให้มีแต่หน้าถ้าคบกับอายจะบ่ให้มีน้ำตา
ก่นอีปูแปลว่า ขุดปู
มีแต่อายสิพาน้องไปไถนา ไปหาเสมองและไปหาจับปลา
เฮ้ยดูมอมแมมมัน มันคุกขี่ดินขี้ปู
อาอา
มันสนุกเนาะมอมแมม
อาจะมี เจ้าตลอดไป
มอมแมมมานี่ลูกมา
อาอาอาจะบ่เหตุให้เจ้าเสียใจ อาอา
มึงเก็บโทรศัพท์ก่อนก็มันจะตก
อาอยากให้พ่อแม่น้องนั้นเห็นใจ อาอาอาเพราะว่าผมนั้นโคตรใหญ่ พ่อแม่ผมบอก